สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของไพ่ยิปซีสำหรับผู้เรียนเบื้องต้นนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของชุดที่ 2 เมื่อกี้รีวิวในส่วนของเรเดียไปแล้ว อันนี้จะรีวิวในส่วนของเซตนี้ เลือกมาเซตนี้แล้วกันค่ะ เซตนี้เหมือนเคยลงไว้แล้วนานแล้วอะเราก็เลยเอามาลงใหม่ดีกว่าเนาะ จะได้เห็นกันชัดๆนะคะ อันนี้แปมได้มาจากแอป Shopee นะ เขาว่ากันว่ามันดังมากใน Amazon <laughs> แล้วตัวไพ่เขาอะกรีดง่ายด้วยค่ะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะ อันนี้คือตัวกล่องนะ ก็ไม่ได้แพงนะคะ ที่ได้มาจากใน Shopee 100 กว่าบาทเองวันนั้นน่ะ เขาบอกว่า This Design Tarot Deck has been originally นะคะ made by Pamela Colman Smith นะคะ แล้วก็อยู่ภายใต้ instruction of Arthur Edward Waite นะคะ นี่ เดี๋ยวเอาให้ดู เดี๋ยวเอาให้ดู อันนี้เหมือนเคยรีวิวไปนานมากแล้วเลยเอามารีวิวใหม่ เดี๋ยวจะลืมกันนะคะ แล้วก็จะมีมาพร้อมกับคู่มือด้วย คู่มือนะ นี่ไม่ธรรมดานะคะ100 กว่าบาทเอง ไม่ธรรมดา แถมคู่มือเป็นสีด้วยจ้า ชอบไพ่แห่งความสำเร็จ ไพ่เดอะซัน <laughs> ฉันจะเปิดมาหน้านี้ค่ะ สวยไหมนี่คู่มือเล็กๆ พกพาได้ด้วยนะ เผื่อใครที่ถนัดภาษาอังกฤษนะคะ เขาก็จะมีแถมเข้ามาให้ในกล่องด้วยนะคะ100 กว่าบาทอะแต่มีคู่มืออันน้อยๆมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะขออนุญาตวางเอาไว้ตรงนี้พร้อมกับดอกลิลลี่หากินของเรา เดี๋ยวถ้ามีดอกใหม่เดี๋ยวจะเปลี่ยนดอกให้นะ ตอนนี้ยังไม่มีดอกใหม่ ยังไม่ได้สั่งดอกใหม่มา <laughs> ก็ในส่วนของตัวไพ่นะคะ ตัวไพ่ก็จะเป็นเหมือนด้านหลังตรงนี้นะ เป็นสีคล้ายๆ เป็นสีออกวินเทจนะ นี่นะ ดูนะ นี่ กรีดง่ายด้วยนะ กรีดง่ายด้วยนะ บางคนก็ไปเมนนะว่า ในร้านนะ วันนั้นแอบอันนี้แอบมาเมาส์ บางคนก็เว้นว่าเอ้ยไพ่บางมากเลยอะไรประมาณนี้ แต่สำหรับเราอ่ะ มันเหมาะกับ ผู้เรียนเริ่มต้นศึกษาไพ่ยิปซีเนาะ แบบงบไม่สูงมาก มัน100 กว่าบาทเอง มันสามารถที่จะ ซื้อมาใช้ได้อะ แล้วก็หรือบางคนอาจจะซื้อมา สะสมก็ได้ หรือจะเอาไปใช้งานก็ได้เหมือนกันค่ะ สามารถทำได้เหมือนกัน ตัวไพ่อะ ลื่น ลื่น บอกเลยว่าลื่น กรีดง่ายด้วยค่ะ 100 กว่าบาท รวมค่าส่งแล้ว ตอนนั้นอะคือได้เหรียญลด ก็เหลือ100 กว่าบาทเอง ค่าส่งก็23 บาท ไม่แพงอะ มันไม่ได้แพงมากอะ มันโอเคอะ สำหรับผู้เรียนเบื้องต้นแบบ เราไม่จำเป็นต้องไปนั่งซื้อของแพงๆหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนอาจจะแบบที่ต้องการงบน้อย หรือเราต้องการประหยัด ในตัวของ ไพ่หรืออะไร เอาแบบนี้ก็ได้ค่ะ100 กว่าบาทเนี่ย นำมาศึกษาก่อนก็ได้นะ ส่วนในตัวของหน้าไพ่ ก็ถือว่าอันนี้คือร่องรอยแห่งการสับไพ่มาแล้วนะคะ ก็ถือว่า ชัดเจนนะ มันชัดเจนอยู่นะคะนี่ ก็เลยอยากแนะนำนะสำหรับผู้ ที่สนใจ ไพ่ยิปซีสำหรับ มีไว้ประจำบ้าน หรือเอาไว้เสี่ยงทายหาเลขอะไรก็ตามแต่ ถ้าเราแบบนึกไม่ออกบอกไม่ถูกว่างวดนี้เราจะซื้อเลขอะไร ลองหยิบขึ้นมาทายดูก็ได้นะ เขาก็สามารถที่จะ เป็นเพื่อนเรา แนะนำเราในยามฉุกเฉินได้เหมือนกัน ก็สำหรับ อันนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของ ตัวไพ่ แล้วก็ในลักษณะของไพ่ในแต่ละกล่องที่เรามีนะ แล้วก็ ว่ามันเหมาะสมกับผู้เรียนเบื้องต้นยังไงบ้างนะคะ หน้าไพ่เป็นแบบไหน หลังไพ่เป็นแบบไหน แบบ ราคาโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถที่จะเม้น มาถามได้ ไดเรกมาถามได้เลยนะ หรือจะทิ้งไว้ในคอมเมนต์ก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ หรือจะสอบถามอะไรก็สอบถามเข้ามาค่ะ ยินดีตอบ ทุกคำถามเลยนะคะ แล้วก็จะทำเอาไว้ให้เป็นคลังความรู้สำหรับผู้ที่ อยากที่จะดูหน้าไพ่หรืออยากที่จะซื้อในอนาคต ข้างหน้า ว่าถ้าเราจะซื้อในสำรับนี้หน้าไพ่เป็นอย่างไร แล้วก็ตัวไพ่เป็นอย่างไรก็สามารถที่จะมาดู ใน YouTube ของแปมได้นะ เดี๋ยวแปมจะอัพเอาไว้ให้สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากค่ะสำหรับ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาชมในคลิปนี้ หรือ นะ กดไลค์กดแชร์ไปก็ได้ค่ะ หรือจะเก็บเอาไว้ เป็นวิดีโอที่ชื่นชอบก็ได้ค่ะ ก็ยินดีมากๆเลยนะคะ มีอะไรก็สอบถามกันเข้ามา เหงาๆก็คุยมาได้เลยนะคะ ว่าในสำรับเนี้ยเขาสื่ออารมณ์เป็นยังไงบ้าง ทุกสำรับเขาก็เหมือนกับเรานั่นแหละค่ะ ก็เหมือนกับเราส่งจิตให้เขานั่นแหละเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับผู้ที่เข้ามาชมกันนะ เดี๋ยวจะทำให้เป็นคลังความรู้ไปนี่แหละ ค่อยๆทยอยลงนะคะ ขอบคุณมากๆ มากๆสำหรับผู้ที่ชมและติดตาม ไม่ว่าจะอะไรทั้งหลายแหละก็ขอบคุณค่ะ